ไม่ได้สละค่ะ แต่ว่า คือตอนนี้ฝ้ายก็มาอยู่เป็น Miss Universe Thailand แล้วฝ้ายก็ ต้องประพฤติตัวดีเอ่อให้เหมาะสมกับที่ฝ้ายได้ตำแหน่งมาค่ะ แล้วก็ ฝ้ายอยากจะอย่างที่บอกค่ะ คือฝ้ายอยากจะขอสัญญากับทุกๆคนค่ะว่าจะไม่มีเหตุการณ์เอ่อแบบในอดีตเกิดขึ้นอีกค่ะ แล้วก็จะตั้งใจพัฒนาตัวเองค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นเอ่อการเปลี่ยนแปลงของฝ้ายให้ได้มากที่สุดค่ะ
นี่คือคำชี้แจงจากน้องฝ้าย Miss Universe Thailand สองพันสิบสี่ คนล่าสุด กับกระแสที่เกิดขึ้นในโซเชียลเน็ตเวิร์ก โดยเธอยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และพร้อมจะปรับปรุงแก้ไข ด้านนางสาวสุนันนิภากฤษณสุวรรณหรือน้ำเพชร รองอันดับสอง Miss Universe Thailand คนล่าสุด ก็ได้ชี้แจงถึงกรณีโกงอายุ โดยนำหลักฐานมายืนยันชัดเจน ส่วนภาพที่ถูกเผยแพร่ทางโลกออนไลน์และดูไม่เหมาะสมนั้น เธออธิบายว่าคืองานประกวดงานหนึ่ง ไม่ได้มีอาชีพพริตตี้แต่อย่างใด
มันคืออายุอ่ะมันคลุมเครือกันอยู่ตอนนี้หนูก็อยากจะชี้แจงให้เข้าใจว่าอาจจะเป็นการเข้าใจผิดสำหรับแฟนคลับนางงามหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่จับตามองเพราะว่าหนูเองหนูก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าหนูจะได้มายืนอยู่จุดๆนี้เพราะว่าหนึ่งมันคือฝันของหนูค่ะแล้วก็ หนูเคยมาสมัครประกวด Miss Universe Thailand ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้วแต่ว่าหนูต้องสละสิทธิ์ไม่มาคัดตัวเพราะว่าเหตุผลจำเป็นของทางบ้านและปีนี้ที่หนูมาคือหนูตั้งใจมากที่หนู มาทำทำตามความฝันของตัวเองหนูก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวินาทีที่ประกาศชื่อหนูเข้าสามคนสุดท้าย มันเหมือนกับสิ่งที่หนูเหนื่อยและรอเวลานี้มาสองปีมันหายไป
ขณะที่แอลลี่พิมพ์บงกชจันแก้ว ยอมรับเสียใจเพราะเวทีนี้คือความฝัน รวมถึงได้เตรียมตัวมาถึง เก้า เดือน แต่สำหรับผลที่ออกมาก็ยอมรับกับคำตัดสินของทางคณะกรรมการ พร้อมขอบคุณทุกๆกำลังใจ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในแวดวงขาอ่อน Miss Universe Thailand สองพันสิบสี่ ในปีนี้ จึงอาจเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับสาวงาม ที่คิดจะเข้ามาประกวดนางงามในยุคดิจิทัล ที่การสื่อสารทั้งภาพและเสียงข้อความบนโซเชียลมีเดียนั้น ไม่ถือเป็นความลับอีกต่อไป และอาจย้อนมาทำร้ายตัวเองได้ สุพจน์กล่อมดวงจันทร์ถ่ายภาพ ณัฐการโดยชื่นงาม ทีมข่าวนิวทีวี รายงาน